อ้าว ยังไม่จ่ายเงินเลยกรรมกร มองอยู่นั่นแหละ เมื่อไหรจะสั่งคะ
ขอโทษด้วยนะคะ นั้นเอาเป็นกะเพราหมูจานหนึ่งก็ได้ค่ะ
ได้ค่ะ งั้นเชิญนั่งเลยนะคะ นี่ค่ะ น้ำเปล่าให้ฟรีนะคะ
โอ้ขอบคุณมากเลยนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ
หอมจังเลยอ่ะ หิวก็หิว เมื่อไหร่จะมา
มาแล้วค่ะ นี่ค่ะ ข้าวกะเพรา
หอมจังเลยค่ะ ได้เยอะอีกด้วยขอบคุณนะคะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร แต่ถ้าติดใจอ่ะคราวหลังก็มากินอีกได้นะ
ค่ะแม่ค้า
จ้า
อิ่มจังเลยอ่ะ
อ้าว ยังไม่จ่ายเงินเลยกรรมกร
แบบนี้ต้องซื้อซะหน่อยแล้วโอ้ย โอ้ย
ขอโทษค่ะ
นี่คุณทำไมเดินไม่ดูทางเลยเนี่ย จะรีบไปไหนเนี่ย
ฉันไม่ได้ตั้งใจค่ะ
เดี๋ยว
คุณช่วยจับหน่อยค่ะ
ขอโทษค่ะ
เขาอะกินแล้วก็ไม่จ่าย หลอกกินฟรีร้านฉันแบบเนี้ยทำแบบนี้ได้ยังไง ของซื้อของขายนะ
ที่ฉันวิ่งมาแบบนี้ฉันก็ไม่ได้อยากหนีหรอกค่ะ แต่ฉันไม่มีเงินจริงๆ
ไม่มีเงินแล้วทำไมไม่บอกฉัน ฉันเองอ่ะก็ไม่ได้เป็นคนใจไม้ไส้ระกำเห็นคนลำบาก แล้วจะไม่ช่วย ถ้าเธอนะ ขอฉันกินดีๆ ฉันก็ให้แหละ
ใช่แล้วครับ ไม่เห็นต้องหนีเขาเลย คุยกันดีๆก็ได้ครับ
ใช่ วันหลังอ่ะ ถ้าไม่มีก็บอกฉัน
ฉันอายแล้วก็กลัวโดนไล่ ฉันไม่มีเงินติดตัวเลยสักบาท แถมยังตกงานแล้วก็ไม่มีที่อยู่อีก ปิดกิจการ แล้วเราจะทำยังไงดีล่ะเนี่ย โทรก็ไม่ติด ไม่มีห้องให้อยู่แล้วเหรอเนี่ย
เธอไม่มีเงินตกงานไม่มีที่อยู่ ไม่เห็นจะน่าอายตรงไหนเลยแต่สิ่งที่เธอควรจะอายอ่ะก็คือสิ่งที่เธอทำวันนี้มากกว่าคราวหน้าคราวหลังอ่ะอย่าทำแบบนี้อีกนะ และอีกอย่างหนึ่งอ่ะถ้าเธอไม่มีจริงๆอ่ะเธอบอกฉันดีๆก็ได้ถ้าฉันมีอ่ะฉันก็จะให้เท่าที่ฉันให้ได้แหละ เข้าใจไหม
ค่ะคราวหลังฉันจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้ว
ที่แม่ค้าเขาพูดมาก็ถูกของเขาแหละ นี่ถือว่าเป็นบทเรียนครั้งยิ่งใหญ่ของคุณละกันนะครับ
ใช่อ้าวแล้วค่าข้าวฉันน่ะ
เดี๋ยวผมจ่ายให้น้องเขาเองเท่าไหร่ครับ
สี่สิบเอง
แค่สี่สิบเอง นี่ฮะ
มาค่ะ
ไม่ต้องทอนหรอก
ก็แค่นี้แหละกินแล้วจ่ายก็หมดเรื่อง
ขอบคุณพี่มากเลยนะคะ
ไม่เป็นไรหรอกครับ คนเราอ่ะก็ต้องช่วยเหลือกัน งั้นพี่ไปก่อนนะครับ สามสองหนึ่ง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่ข้าวหลังอ่ะไม่ใช่ข้าวหลังพูดผิดอีกแล้ว ฉันเองอ่ะก็ไม่ได้เป็นคนใจดำไส้ไหมไม่ใช่พูดผิดสามสองหนึ่งฉันเองอ่ะก็ไม่ได้เป็นคนใจดำไส้ไม้ละกำใจดำใจไส้พูดผิด